มีคาเอลมาจากพระคัมภีร์ไบเบิล โดยเฉพาะจากหนังสือดาเนียล ซึ่งกล่าวถึงท่านในฐานะเจ้าชาย และผู้พิทักษ์อิสราเอล นอกจากนี้ยังปรากฏในหลายส่วนของคัมภีร์อื่นๆ ทั้งพันธสัญญาเดิมและใหม่ โดยท่านได้รับการยอมรับว่าเป็นอัครทูตสวรรค์ที่มีบทบาทสำคัญในการทำสงครามบนสวรรค์ และปกป้องประชากรของพระเจ้า ในพันธสัญญาเดิม หนังสือดาเนียลระบุว่า ท่านเป็นเจ้าชาย และผู้ปกป้องอิสราเอล และจะยืนหยัดเพื่อประชากรของพระเจ้า ท่านยังปรากฏในเรื่องราวอื่นๆ เช่น การสนทนากับโมเสสบนภูเขาซีนาย ในศาสนาคริสต์ กล่าวถึงในหนังสือ Jude หนึ่งทับเก้า ในฐานะอัครทูตสวรรค์มีคาเอล ถูกยกย่องในฐานะผู้นำกองทัพสวรรค์ต่อสู้กับลูซิเฟอร์ และขับไล่ซาตานลงสู่นรก ชาวคาทอลิกนับถือท่านเป็นนักบุญองค์อุปถัมภ์คริสตจักรโรมันคาทอลิก ในความเชื่อของพยานพระเยโฮวา เชื่อว่ามีคาเอล เป็นพระนามของพระเยซู ในฐานะทูตสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ในสวรรค์ มีบทบาทสำคัญเช่นเดียวกับพระเยซู ในการนำประชากรของพระเจ้า และต่อสู้กับซาตาน ในหนังสือเอนก ระบุว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามบนสวรรค์ในการต่อสู้กับซาตาน